คุณคุณคะครูกบนำผ้าซิ่นสวยๆมาอีกแล้วค่ะ ผืนนี้นะคะเป็นตีนจกยกดอกค่ะ แต่เป็นยกดอกสองชั้นนะคะ แปดขอสองชั้น ที่สั่งเก็บยกลายนะคะ เป็นจกยกดอก สั่งเก็บมีเฉพาะงานผ้าบ้านครูกบนะคะ การทอด้วยทอด้วย งานฝีมือคนที่มีฝีมือเลย ต่อตัวซิ่นนะคะด้วย ผ้าหมักโคลนนะคะ ลายดอกผักแว่นสวยๆเลย สีตัวจริงเขาจะเข้มนิดนึงนะคะ เนี่ยออกสีอย่างนี้เลย ภาพออกมาอาจจะดูอ่อนนิดนึงนะคะ อ่อนไปนิดนึง แต่คุณภาพและความงามงามมากๆเลยค่ะ อยากให้คุณคุณได้รับไปใช้นะคะ ราคา สองพันห้าร้อย บาท อัดผ้ากาวหรือปูผ้ากาวแล้ว เต็มผืนเช่นเดิมนะคะ ปูผ้ากาวก็สีเดียวกับผ้าเลย สวยมากๆ อย่าลืมนะคะ ทักหาครูกบ ศูนย์ เก้า ห้า หก สี่ สาม เก้า เก้า หก สอง หรือเพจผ้าทอมืองานผ้าบ้านครูกบค่ะ